มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อคืนนี้นะคะ ในฝั่งของทางด้านพ่อเอกค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละได้มีการถ่ายตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปชั่งน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อคืนนี้ค่ะพี่น้อง พ่อเอกลาวก็ถ่ายลงดึก แอดมินก็เลยแบบบ่ได้เอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าก็เห็นอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับในรอบนี้ตาชั่งบ่พังเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งน้องสิไปชั่งน้ำหนัก แต่ว่าปรากฏว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเกิดพังเกิดเสียขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เหมือนจะเป็นในวันที่ 16 พอดีค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายๆคนก็เลยพากันบอกว่า โอ้ย เสียดายนะคะ เสียดาย อีหล่าไปชั่งเครื่องใหม่ได้บ่ลูก หลายคนว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนว่าสิแบบเอาน้ำหนักอุ๋งอิ๋งมาเสี่ยงโชคจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับในวันที่ 16 ที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง แต่ว่าปรากฏว่าเครื่องชั่งน้ำหนักพังในรอบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอุ๋งอิ๋ง แอดมินได้เห็นน้องเว้าอยู่ในช่องของเสี่ยนนท์อยู่เด้อค่ะพี่น้อง น้องบอกว่าน้ำหนักของน้องนี่ 45.8 อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะ 45.8 ซึ่งออกไปในวันที่ 16 แล้วค่ะพี่น้อง 5885 ออกไปแล้ว หลายๆคนก็ว่า โอ้ย คันแม่นอุ๋งอิ๋ง แบบคันมื้อนั้นตาชั่งบ่พัง เฮาก็คือสิพากันได้โชคเต็มๆ หลายคนว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ ล่าสุดมื้อคืนนี้ไปชั่งน้ำหนักมาแล้ว ปรากฏว่าตาชั่งบ่พังนะคะ ก็เลยนี่ล่ะ ได้เอาแนวทางมาให้หลายๆคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิให้ FC แฟนคลับหลายๆคนไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะ แล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับหลายๆคนได้ฟังทีหลังนะ เอาไปเบิ่งคลิปนี้
แล้วเราต้องถอดเกิบก่อน 47.0
เอา มื้อนั้นคือ 46 เอ้า มื้อนั้นบ่ถึง 46 แม่นบ่
แม่น เพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้กินข้าวไง
โอ้ นี่กินข้าวมาใหม่ กินข้าวเป็นกิโลเลยบ่
แล้วเราต้องถอดเกิบก่อน 47.0
เอา มื้อนั้นคือ 46 เอ้า มื้อนั้นบ่ถึง 46 แม่นบ่
แม่น เพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้กินข้าวไง
โอ้ นี่กินข้าวมาใหม่ กินข้าวเป็นกิโลเลยบ่
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด แบบเต็มๆ แบบชัดเจนนะคะ แบบชัดเจนเลยค่ะพี่น้อง รอบนี้นี่ไม่พังแล้วนะคะ หลายคนก็คือสิพากันนี่ล่ะ ได้โชคไปเต็มๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้ำหนักของอุ๋งอิ๋งชั่งในรอบนี้ค่ะพี่น้อง 47.0 นะคะ 47.0 เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าแบบจังๆ แบบตรงๆ แบบเต็มๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ 47.0 ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะตีเป็นตัวเลขใดๆ แอดมินก็มองว่าก็ซื้อวนเลยค่ะพี่น้อง อาจจะเป็น 4774 อาจจะเป็น 4004 7007 ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ FC แฟนคลับหลายคนพิจารณาเอา วันทองกับปังๆ มันๆ กันทุกคน ปกติแล้วน้ำหนักของอุ๋งอิ๋ง เลขน้ำหนักของน้องนะคะ มักสิไปออกทางต่างประเทศดู๋เด้ค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับรอบนี้ก็บ่แน่ มื้อนี้วันพฤหัส หลายๆ คนสนใจอยากสิเอาไปต่างประเทศบ่ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเบิ่ง หรือว่าหลายคนอาจจะเอาไปใช้ในมื้ออื่นนี้ก็ได้ มื้ออื่นนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี้วันศุกร์นี่ มีทางลาว หาลางคนมักไปเที่ยวลาววันเถาะกะนี่ละ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเบิ่ง 47.0 ค่ะพี่น้อง ปังๆ มันๆ กันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอบคุณทางด้านพ่อเอกนำ อุ๋งอิ๋งชั่งน้ำหนักรอบใดพ่อเอกก็ถ่ายให้เบิ่งยามนั้นค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละก็มาให้โชค FC แฟนคลับแบบจังๆ เนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้นี่ตาชั่งนี่ให้โชควันเถาะนะคะ ปกติสิพังเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนบอกว่าอันเครื่องชั่งพังก็มาพังในมื้อวันที่ 16 พอดีจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง พอได้เป็นแนวทางให้หลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งบอกว่า ปกตินี่อุ๋งอิ๋งน้องหนักเท่าไหร่ล่ะ น้องหนัก 45.8 บ่ค่ะพี่น้อง ตอนนั้นนี่ก็คือน้องยังไม่กินข้าว แต่ว่าพอกินข้าวนี่ก็ 47.0 พ่อเอกว่าขึ้นมาเป็นโลพุ้นติ อุ๋งอิ๋งกินเป็นโลพุ้นติ จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ กะตามนั้นล่ะ ต้องขอบคุณทางด้านพ่อเอกอีหลี สั่งยามใดกะถ่ายให้เฮาเบิ่งยามนั้น บ่เป็นคลิปเต็มก็เป็นคลิปรีลนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กะนั่นล่ะ FC แฟนคลับหลายๆ คนกะสิเอาไปซื้อทางใดก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้คนที่นี่ล่ะได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ทุกคนค่ะพี่น้อง โชคดีโชคหมานปังๆ กันทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะคะ แอดมินตื่นขึ้นมาค่ะพี่น้อง เห็นคลิปแรกเลยเด้งขึ้นมา ไม่ใช่ใครที่ไหน FC แฟนคลับคิดว่าเป็นคลิปของผู้ใดค่ะพี่น้อง คนที่ตื่นเช้าแล้วก็มักถ่ายคลิปนะคะ บุคคลนี้มื้อวานนี้ว่ากันว่าได้ 30 คลิปค่ะพี่น้อง ไม่ใช่คนอื่นคนไกล พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ ตอนนี้นี่แอดมินแบบเริ่มติดลาวเลยนะคะพี่น้อง เริ่มติดลาวแล้ว เพราะว่าลาวมักสิแบบถ่ายคลิปอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะ มื้อวานนี้ได้ 30 คลิป มื้อก่อนได้ 20 มื้อวานได้ 30 มื้อนี้มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิได้จักคลิป คิดว่า แอดมินคิดว่าเด้ บ่ต่ำกว่า 15 คลิป มื้อนี้นี่บ่ต่ำกว่า 15 คลิป อาจจะได้ถึง 20 คลิปก็เป็นไปได้ ลาวแบบตื่นขึ้นมา ลาวจับกล้องเลยค่ะพี่น้อง จับกล้องถ่ายเลย หลายคนพากันออนซอนนะคะว่า โอ้ อันเมมลาวบ่เต็มง่ายบ่ จั่งซี้แหม ลาวถ่ายแล้วก็ลง ถ่ายแล้วก็ลงเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าสิได้จักคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็แบบได้รู้ความเคลื่อนไหวอยู่ที่โดมก็ย้อนลาวเด้นะคะ ลาวสิแบบถ่ายมุมนั้นมุมนี้ เฮ็ดหยังแหน่ ตอนนั้นตอนนี้จั่งซี้แหม เฮาก็ได้ทราบความเคลื่อนไหวย้อนลาวเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาลาวก็ถ่ายเอาโลดค่ะพี่น้อง ปรากฏว่ามื้อนี้นี่ปกติจะเป็นพิธีบวงสรวงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดทุกปีนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาล ทุกคณะนั่นล่ะก็ต้องมีการบวงสรวง ปกตินี่ก็สิบวงสรวงในมื้อนี้ เพราะว่าเปิดฤดูกาลนี่สิเป็นสองมื้อ ก็คือวันที่ 19 กับวันที่ 20 ก็คือมื้ออื่น แล้วก็มื้อฮือเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้นี่ปกติจะเป็นพิธีบวงสรวง แต่ว่าปรากฏว่างานยกเลิกค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็แบบเตรียมตัวมาแล้วล่ะ แบบตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้อง เตรียมตัวมาฮอดโดม เพื่อที่จะมารอแต่งหน้าสำหรับนางรำก็ว่ากันไป แต่ว่าปรากฏว่าพอมาฮอดโดม หลายๆ คนก็ทราบข่าวเลยค่ะพี่น้องว่างานยกเลิกเนาะพี่น้องเนาะ อย่างทางนั้นนางเอกปอมแปมจั่งซี้ ลาวบอกว่าลาวตื่นเช้าคือหยังนี่นะคะ ฟ้อนรำซ้อมฟ้อนว่าซั่นนะคะ เพื่อที่จะนี่ล่ะมารอพิธีบวงสรวงนะ แต่ปรากฏว่างานยกเลิกเนาะพี่น้องเนาะ ในมื้อนี้นะคะ งานยกเลิกนี่แอดมินก็บ่ทราบสาเหตุคือกันค่ะพี่น้องว่าย้อนอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่งานก็เลยนี่ละได้มีการเลื่อนเป็นในมื้ออื่นค่ะพี่น้อง เลื่อนเป็นในวันพรุ่งนี้ วันที่ 19 เวลา 10 โมงคือเก่านั่นล่ะนะคะ นี่ก็มารอเบิ่งรอติดตามกันมื้อแลงนี้ มื้ออื่นค่ะพี่น้อง มื้ออื่นยามมื้อแลงก็สินี่ล่ะ เปิดฤดูกาลวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผู้ใดสิไปแหน่ก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อซ้อมมื้อสุดท้ายค่ะพี่น้องนะคะ จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเทิงบอสโจ เทิงซ้อนุชนะคะ ทีมผู้บริหาร แล้วก็สาวน้อย ศิลปินสาวน้อยทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ